สวัสดีคนเลยนะครับนะ อ่ะ เราจะส่งกลับบ้าน
เวลาโตมาแล้วก็แยกกันไปที่อื่นแล้ว เราอยู่แค่สองคน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มีให้กับคู่หู แล้วก็นะครับน้องต้นอ้อ แม่รองนะครับ แล้วก็น้องบ่าวเบียร์ด้วย
บ่าวเบียร์
ครอบครัว
ขอบคุณมากมาก ขอบคุณเอไหลครับ โอ้ เดินทางมาจากไกล เซอร์ไพรส์ขนาดเลย
กลับด้วยไหม กลับด้วยไหม ไป
อันนี้ไปไสต่อ ไปกกอกเลยป่ะครับ
จะไปด้วย คนนี้จะไปด้วยแล้ว
รู้ว่านอนเตางอยกัน
คนนี้จะไปด้วยแล้ว โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาไว้โอกาสหน้าเจอกัน
กินเยอะไม่ต้องไปหรอก ถ้างั้นจะไปแย่งกันกิน
โอ้ นิสัย
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ พี่ๆ ทุกท่าน
นิสัยไม่ดีอะเราอะ
ขอบคุณที่ติดตามกันตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย
ครับผม ครับ ขออนุญาตลงก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่าวหอมจะกลับคืนนี้
กลับคืนนี้ แต่มื้ออื่นมาเช้าคือเก่า
เพราะบ้านเราอยู่ใกล้เด้
ต้นอ้อไม่สนใจเค้กเหรอต้นอ้อ
โน
หนูท้องจะแตกแล้ว
หนูง่วง
ไม่มีพุงใส่แล้ว พุง
พี่นัทบอกว่าให้กลับกางเกงก็นอนนี่ก็ได้แล้ว หลับตาไม่มีใครเห็นหรอก
เอางั้นเลยเหรอ
เอางั้นเลย
ไม่งั้นก็เปลี่ยนชุดกันใส่กับแม่ก็เป็นชุดใหม่ละ
อันนี้เปลี่ยนกันไม่ได้เด้เนี่ย มันเสื้อเหมือนกันไหม
ฮะ เสื้อเหมือนกันเหรอ
เอานี่ เอานี่มา
พะรุงพะรัง ชีวิตยูทูบเบอร์ ของเยอะ
ปลาแล้วก็ต้องรีบกลับมาที่นี่
นี่ โอ้ มือเจ้าของ
เอา
บิดอันนี้ก่อนแม่
พี่ โอ้ยน้อง นั่นเห็นบ่ เห็นบ่ เพิ่นบอกจังแล้ว
ยายก็รออยู่นู่น
ยังวะ วางยากันได้นี่
ดูก่อนนะ
จมยังก็ไม่รู้เลย
มาส่ง มาส่ง
300 คนเป็นกระจอกเลย ไปวันใหม่ไปกับเขาเลย
กลับด้วยไหมลูก
ไปบ่ ไปบ่
เดี๋ยวไว้มาเล่นใหม่ ไป แล้วเดี๋ยวหาโอกาสมาเล่นด้วยใหม่
กลับแล้วนะ
ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่
เจอกัน
เจอกันใหม่ เจอกันใหม่
ครับพี่ แม่สวัสดีครับ ขอบคุณครับแม่
รักษาสุขภาพเด้อ
ครับ เพื่อนแม่
เบิ่งลูกเบิ่งเมียได้ได้
รวยแต่ของ ครับ ได้ยัง มาแล้ว แค่นี้เราก็ดีใจก่อนนะ ก็ขอบคุณนิกกี้นะที่เดินทางมา มาแวะเวียนนะครับ ก็ฝากติดตามงานเพลงด้วยนะทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงนะฮะ ที่คู่หูลีอานะครับนะฮะ ก็กำลังทำเพลงนะครับผม ทำเพลงด้วย ก็ฝากติดตามนะครับ ก็ตอนนี้กำลังทำดนตรีอยู่นะครับ ขอบคุณครับพี่ เดินทางปลอดภัยเด้อ กลับแล้ว
เดี๋ยวรอส่งแขก
แล้วพี่ล่ะ
ฮะ ค่อยก็ยาวต่อไป
จะเอารถไปจอดไว้นู่นหรือว่าจอดนี่
จอดนู่นเนี่ย เดี๋ยวของอยู่ในรถ
อ๋อ จะจอดนี่ป่ะ
จอดนู่น
จอดนี่แล้วก็เดินไป
บอส มันมีเสื้อผ้าอยู่ในรถแม่
อ๋อ เอ้า ไม่ไปจอดหน้ารีสอร์ท
จอดนู่นไง
โอ้ จอดนู่น
เออ
โอเค
มันยังออกไม่ได้ รถมอเตอร์ไซค์เยอะ
กินข้าวอิ่มยังเนี่ย
อิ่มแล้ว
อิ่มไหม เอาอีกไหม ข้าวยัง
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วแม่พ่อ
น้ำโค้กยังไม่หมดเลย กินน้ำโค้กให้หมดก่อน
ไป มากินน้ำโค้ก
แล้วพ่อบอกหอม พ่อที่สั่ง
โอ้ บ่าวหอม มา มา มากินข้าวต่อ
กินต่อพ่อ กิน ใช่ไหม
กินต่อ ใกล้นึงกินแล้วแป๊บเดียวก็ฮอด
เอาคน คลิปนี้เบียร์ก็ขอให้คลิปนี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ